ส่องธุรกิจครอบครัวเจชนาธิปนักเตะดาวรุ่งที่เลี้ยงคนในบ้านมากว่า สี่สิบ ปี ซึ่งล่าสุดเจชนาธิปก็ได้รับข่าวดีครั้งใหญ่เมื่อคาวาซากิฟอนตาเล่ซึ่งเป็นเพจของสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่แห่งเมืองคาวาซากิจังหวัดคานางาวะประเทศญี่ปุ่นได้โพสต์ระบุว่าสโมสรได้มีการตัดสินใจว่าชนาธิปจะเข้าร่วมคาวาซากิฟอนตาเล่ทางสโมสรรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบถึงการเข้าร่วมทีมของชนาธิปนักเตะซูเปอร์สตาร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่นนอกจากนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าแท้จริงแล้วนั้นครอบครัวของเจชนาธิปประกอบอาชีพอะไรโดยคุณแม่ของหนุ่มเจนั้นประกอบอาชีพขายขนมหวานซึ่งเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวมากว่า สี่สิบ ปีโดยเปิดร้านชื่อว่าพรสวรรค์ชวนชิมขนมหวานส่วนคุณพ่อของหนุ่มเจนั้นเคยรับราชการทหารนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ